ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการนี้สภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้อนุมัติปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ หนึ่งในนั้นได้แก่ นายพรอุดม โชติมโนธรรม ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา นายพรอุดม โชติมโนธรรม สำเร็จการศึกษาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เคยดำรงตำแหน่งหน้าที่สำคัญ เช่น กรรมการผู้จัดการ บริษัท คอนสตรักชั่นไลน์ จำกัด อุปนายกสมาคมนักศึกษาเก่า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท สยามมัลติคอล จำกัด กรรมการผู้จัดการบริษัท คาซ่าบุรพาจำกัด และกรรมการผู้จัดการบริษัท แสนสุขไลฟ์ซิตี้ จำกัด นายพรอุดมโชติมโนธรรม เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจและความเชี่ยวชาญในวิชาชีพอย่างลึกซึ้ง อันเป็นผลมาจากความอุตสาหะอดทน เอาใจใส่ศึกษา และประยุกต์ใช้กระบวนการเชิงวิชาการในวิชาชีพ กล่าวคือ สังเกตทดลอง การทำซ้ำ และสรุปผล ในด้านวิชาชีพ ได้เริ่มต้นทำงานในบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ณ ภูมิภาคตะวันออกกลาง ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้ก่อตั้งบริษัทของตนเองขึ้น โดยเป็นธุรกิจรับจ้างก่อสร้างอาคารทุกลักษณะใช้งาน อาทิโรงงาน โรงเรียน โรงแรม โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า อาคารสำนักงาน คอนโดมิเนียม เนื่องด้วยเป็นนายช่างผู้รักในวิชาชีพ จึงก่อสร้างอาคารด้วยความประณีต การก่อสร้างแล้วเสร็จตรงตามเวลาที่กำหนด ภายในขอบเขตงบประมาณที่ยอมรับได้ และผลงานการก่อสร้างล้วนมีคุณภาพที่ดี จนทำให้ได้รับความไว้วางใจ จากผู้ว่าจ้างหลายราย ให้เป็นผู้ก่อสร้างอาคารหลังใหม่อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเป็นผู้ริเริ่ม นำระบบผนังสำเร็จรูปมาใช้กับภายนอกและภายในของอาคาร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พร้อมทั้งให้ความสำคัญกับระบบควบคุมค่าใช้จ่าย ครอบคลุมถึงต้นทุนการก่อสร้าง หรือระหว่างการก่อสร้าง อย่างมีรายละเอียดครบถ้วน นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญต่อทรัพยากรบุคคลขององค์กรเป็นอย่างดียิ่ง โดยได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ดูแลเด็กเล็ก เอส เอ็ม ซี Child Care Center เพื่อให้พนักงานได้อยู่ใกล้ชิดกับบุตรหลาน และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มความสามารถ และช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย และช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของพนักงาน ด้านการพัฒนาบุคลากรได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้เพื่อเป็นสถานที่ฝึกอบรม สอนงาน ทั้งยังพัฒนาศักยภาพของวิศวกร และช่าง ผู้ที่มีหน้าที่รองรับระบบการทำงานที่กำหนดไว้ ส่งผลให้ได้รับใบประกาศเกียรติคุณ จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในหัวข้อการนำแนวทางการปฏิบัติงาน ใช้แรงงานที่ดี ได้ผลจากการมีความคิดและสร้างกลไก ซึ่งสนับสนุนการทำงานข้างต้น ทำให้องค์กรที่ตน ปริญญาบัตรครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด ใหม่ ในการนี้สมัยได้อนุมัติปริญญาผู้ทรงคุณวุฒิแก่นายพรอุดม ปริญญาวิศวกิตติมศักดิ์ สาขา ใน สำเร็จการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาจากมหาวิทยาลัยดำรงตำแหน่งหน้าที่สำคัญกรรมการผู้จัดการลายจำกัด อุปเนา มหาวิทยาลัยปัจจุบันดำรงตำแหน่งสยามมัลติคารผู้จัดการบริษัท และกรรมการผู้จัดการไลท์ซิตี้จำกัดมโนธรรม เป็นผู้ที่และความเชี่ยวชาญในวิอันเป็นผลมาจากเอาใจใส่ศึกษา กระบวนการเชิงวิชากล่าวคือ สังทำซ้ำ และสรุปวิชาชีพ ได้เริ่มต้นก่อสร้าง ทั้งในณภูมิภาคตะวันมา เมื่อปี สองพัน ได้ก่อตั้งบริษัทของเป็นธุรกิจรับจ้างก่อใช้งาน อาทิเรียน โรงแรม ห้างสรรพสินค้า คอนโดมิเนียม ผู้รักในวิชาชีพด้วยความประณีต ตรงตามเวลาที่กำหนดประมาณที่ยอมรับได้สร้างล้วนมีคุณภาพที่ดี ความไว้วางใจ ให้เป็นผู้ก่อสร้างเมือง อีกทั้งเป็นผู้ผนังสำเร็จรูปภายในของอาคาร สามสิบเจ็ด เพราะระบบควบคุมค่าใช้จ่ายทุนการก่อสร้าง อย่างมีรายละเอียดนี้ยังให้ความสำคัญต่อตอนเป็นอย่างดียิ่งการจัดตั้งศูนย์ดูแลเด็กชายแคร์เซ็นเตอร์อยู่ใกล้ชิดกับบุตรหลานบัตรงานได้อย่างเต็มความสามารถค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายของพนักงานพัฒนาบุคลากรรู้เพื่อเป็นสถานที่งานทั้งยังพัฒนาและช่างระบบการทำงานที่กำหนดให้ได้รับใบประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานการนำแนวทางใช้แรงงานที่ดีคิดและสร้างกลไกการทำงานข้างต้นตนก่อตั้งขึ้น บรรลุผลสำเร็จทำให้ได้รับรางวัลถึงความสำเร็จในวิศวกรรมโยธา Gold Award สองพันสิบหก ตั้งคุณภาพดีเด่นคอนโดมิเนียมเดอะเบนธานีของมหาชนและเกียรติยศเนื่องในพิธีแห่งการสถาปนาศาสตร์มหาวิทยาลัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายพรอุดมโชติมโนธรรมรู้สึกที่ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ว่า
<laughs> ก็ไม่คิดได้ ได้โอกาส ก็ อะไรเป็นอะไรที่เรา ที่เราคิดว่า
ความสัมพันธ์กับมหาวิทยาลัยพรอุดมโชติมโนธรรมรักความผูกพันมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ความสำเร็จในวิชาชีพทั้งความรู้ทรัพย์สินอันอันเป็นที่รักยิ่งให้ตนเองประสบผลโดยร่วมสนับสนุนความรู้ให้แก่การบรรยายพิเศษในการฝึกงานและและการสนับสนุนทุนตลอดมา ร่วมอาคารโชติมโนธรรมวิศวกรรมศาสตร์มหาเพื่อให้นักศึกษาและคณะที่ศึกษาวิจัยการศึกษาและการก้าวหน้ายิ่งขึ้นคนที่มีความรักการศึกษาที่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีของนักได้รับรางวัลนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ว่า พื้นมันเป็นการพัฒนาในฐานะที่เราเป็นศิษย์เก่าที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี่ สิ่งที่กระทำได้ เมื่อมีการกลับมาช่วยกันพัฒนาเพราะว่ามันเป็นการเหมือนกับเป็นการช่วยพัฒนา ซึ่งแค่มหาลัยถ้าเกิดเพียงงบประมาณของรัฐหรืออะไรไปได้ช้า แบบของศิษย์เก่าที่มีการพัฒนา สนับสนุนหรือพึงกระทำได้ให้กับ เรียนจบมาเนี่ยมันก็จะทำให้การศึกษาพัฒนาของมหาลัยเร็วขึ้น ที่ผม กระทำก่อนหน้านี้ก็ตั้งแต่ทุนการศึกษา เราว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรา คณะวิศวะ ทางด้านอะไรก็แล้วแต่หรือพัฒนาหลักสูตรทางการสอนทันสมัยขึ้นหลังจากที่เราได้ไป ไปทำงาน ความต้องการของส่งส่งสารผ่านทางสมาคมนะครับนั่นคือมือมาตลอดนะครับ
ธรรมฝากถึงบัณฑิตปริญญาบัตรในปีนี้ว่า
จบไปแล้วนะครับกิน ประกอบอาชีพ เมื่อมันจะกลับมาตอบแทน ที่ ได้ให้ที่เราไปประกอบสมาชีพทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นช่วยกัน น้องๆก็ได้นะครับที่อยากจะฝากบัณฑิตนี้นะฮะ แหล่งที่มาต้นว่าเรามาจากที่ไหน
นายพรอุดมโชติมโนธรรมความสำเร็จยอดเยี่ยม ด้านวิศวกรรมโยธและใช้องค์พาองค์กรก้าวเหมาก่อสร้างฉัน สภามหาวิทยาลัยมีมติให้ได้รับวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีสาขาวิชาวิศวะเป็นเกียรติประวัติสืบไป
ปุยเมฆ คลีเขา ฉากลึกใน ตราตรึงไว้มาพันไม่ยอมหายเคียงคู่ไฟงามนักหนา
นี้ แดนสวรรค์บรรจงสา แก้วแพรวพราวร่มเงารา คงยาเมื่อมาดัน ผู้ที่เราดัน บันอันแห่งนี้ มอชอเราให้ปี เปี่ยมสังความรู้นั้น รั้วม่วงแห่งคงมากมี จนฟังบูชา ฝังแน่นตรึงอุรานี้ยังตรึงตรา ภูมิใจเราได้มารวม ร่วมสถานเทิดทันชู ชอกให้เป็นคนดีเปี่ยมศักดิ์ศรีราดาวิชา แห่งนี้ มีมนต์ขลังฝังใจไฟบูชา แต่กายใจ ทิมแดรามองตราเรานั้น ใจยังฝังในแดนที่ตรึงมอชอนี้เรานั้นแน่